สบายดีทุกคนเนาะ อ่ะ มื้อนี้นำสิมาสอนเนาะ เกี่ยวกับแท่งเทียนเนาะ มื้อนี้นำจะทำ profit ทำกำไรเนาะ อ่า มาเบิ่งกันเนาะว่าแท่งเทียนตัวนี้เนาะ ยกตัวอย่างว่าปัจจุบันนี้เนาะ อ่า แท่งเทียนตัวนี้เนาะ เฮามาเบิ่งว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นเทรนขาหยังเนาะ จากนี่เนาะ ปัจจุบันเฮามาเฉลี่ยเนาะหนึ่งอ่าหนึ่ง สอง อ่า สรุปแล้วบ่ซื้อแฮงบ่สู้แฮงซื้อเนาะ อ่าโอเคเฮาซื้อไปนะ สังเกตเนาะถามว่าเป็นหยังบ่สู้แฮงซื้อเนาะ โดยโดยสังเกตโดยรวมสังเกตเด้อเนาะ เนาะเฮาเฮาสังเกตปัจจัยตัวนี้เนาะ ว่าสังเกตเนาะ สังเกตเนาะตัวนี้บ่ไหลเนาะเฮาสังเกตแฮงขายมันบ่เนาะ แฮงซื้อแฮงขายเนาะแล้วก็แฮงซื้อเนาะโดยสี่แท่งเทียนเนาะ อ่าสังเกตเนาะแฮงซื้อนี่ อ่าจะหลายกว่าแฮงขายเนาะในเมื่อแฮงซื้อหลายกว่าแฮงขายเนาะเวลาลงไปต่ำนี่ปุ๊บเนาะมันจะถอยๆถลายถลายถลายขึ้นมาเนาะ จากจุดๆนี้เนาะอ่าเห็นบ่เนาะมันจะเพราะว่าอย่างเข้ามาสังเกตบรรทัดฐานตัวนี้เนาะ อ่าอันนี้คือวิธีการสังเกต วิธีการสังเกตในแท่งเทียนต่อไปเนาะเฮาจะบ่ไล่ตัวนี้เนาะ เฮาจะสังเกตเนาะอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่เนาะโดยรวมแล้วก็ยังบ่สู้อ่าแฮง แฮงขายเนาะทุกคนเนาะแม่นบ่ เนาะอ่าบ่สู้แฮงขายเนาะโอเค ตามขายแล้วเนาะทุกคนเนาะ สังเกตเนาะแฮงซื้อเนาะแฮงซื้อนี่ตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะกับตัวนี้เนาะเฮาแล้วแฮงขายมีตัวนี้ตัวนี้เนาะสองเนาะ อ่าสังเกตเนาะคันเอามาเทียบใส่กันเนาะแฮงขายมันจะหลายกว่าแฮงซื้อเนาะ สำหรับตัวนี้เนาะทุกคนเนาะอันนี้อ่าจึงเป็นปัจจัยที่ว่า เป็นอย่างเนาะนำถึงอ่าเข้าแฮงขายเนาะทุกคนเนาะ อ่าสังเกตเนาะแฮงขายจะหลายกว่าเนาะโดยภาพรวมของตลาดเนาะและการมาสังเกตปัจจัยตัวนี้เนาะตัวนี้จะ เอิ้นว่าตัวนี้ก็จะระบุว่าแฮงขายนี่ขากำลังมาแฮงเนาะทุกคนเนาะ อ่าอันนี้คืออ่าอันนี้จะเป็นกราฟของ บี ที ซี เนาะทุกคนเนาะสังเกตเนาะ อ่ามื้อนี้ iPad ใหญ่บ่อยู่เนาะอ่า เลยอัดธรรมดาให้เบิ่งเนาะ อ่าบัดนี้เฮามาเบิ่งเนาะเฮามาสังเกตเนาะฮอตเทียนนี้เนาะเทียนที่หนึ่ง สองนี่สาม สี่เนี่ยปัจจุบันนี้โดยรวมโดยภาพรวมตั้งแต่แท่งเทียนนี้ขึ้นไปเนาะบ่ไหลเทียนเราผลเนาะ อ่าก็คือแข้งขายยังชนะอยู่เนาะ อ่านำเข้าแข้งขายเนาะอ่าอันนี้ออเดอร์ที่เข้าเนาะ หกสิบเหรียญอ่าพอร์ตเนาะ อ่ะอันนี้เนาะอ่าแสดงว่าโดยรวมเนาะยังบ่สู้แฮงขายเนาะแฮงขายนี้จะเป็นตัวที่ว่า ระบุเนาะระบุปัจจัยเนาะเดี๋ยวสังเกตเนาะเทียนตัวนี้เขาจะบ่ไหลเนาะ เพราะเทียนตัวนี้คือเทียนรอผลเนาะเขาจะระบุปัจจัยก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะเขาจะไล่หนึ่ง สอง สาม สี่เนาะก็คือขายแทนเทียนซื้อราคาซื้อจะมีเทียนเดียวนี้เนาะที่เหลือจะเป็นแฮงขายหมดเลยเนาะ เจตให้ตลาดเนี่ยมันปิดแฮงขายได้ชัดเจนนะสังเกตเนาะ อ่าอันนี้คือเหตุผลเนาะแล้วเรามาเบิ่งในเทียนต่อไปเนาะจังหวะอาการต่อไปนะเราจะสังเกตในภาพรวมของตลาดใหญ่นะอันนี้คือสำหรับกราฟ บี ที ซี เนาะ สังเกตเนาะ อ่า เราสังเกตมีการหลุดโซนบ่ ถ้ามีการหลุดโซนแบบนี้เนาะ ปัจจุบันนี้เนาะ สังเกตเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ โอเค แฮงขายมาเต็มระบบเนาะ นำไป สี่ร้อย เลยเนาะ อ่ะ แฮงขายมาเต็มระบบแบบนี้นำไป สี่ร้อย เลยเนาะ สังเกตเนาะ อ่ะ สังเกตตัวนี้เนาะ แฮงขายแบบมาเต็มระบบเลยเนาะ ในเมื่อแฮงขายมาเต็มระบบสังเกตเนาะ อ่า เทียนนี้เขาบ่ไหลเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้ สี่เทียนย้อนหลังตัวนี้ก็คือจะเป็นค่าของแฮงขายทั้งหมดเนาะทุกคนเนาะ ในเมื่อค่าของแฮงขายทั้งหมดนี้เนาะ จึงโดยรวมสรุปโดยภาพรวมปัจจุบันในตลาดกำลังมีการเทขายเนาะ โดย โดยถ้าเราสังเกตตัวนี้เนาะ แม่นอยู่ว่ามัน มันอยู่ในส่วนของการตัดขึ้นเนาะ แต่มันก็จะบ่ได้ขึ้นอีหยังขนาดนั้นเนาะ อันนี้เนาะ ปัจจุบันนี้พอร์ต อ่า ขึ้นมา หนึ่งพันแปดร้อย เนาะ จาก หนึ่งพันสองร้อย เนาะทุกคนเนาะ อ่า อันนี้คือโดยภาพรวมเนาะ อ่า อันนี้สำหรับกราฟ บี ที ซี เนาะ เรามาเบิ่งกราฟ อ่า ทองคำเนาะ เรามาเบิ่งกราฟทองคำเนาะ เราอาศัยปัจจัยตัวนี้เนาะ สังเกตเนาะ อ่า ทองคำนี่ โอเค เดี๋ยวรอให้ข้ามออเดอร์ต่อไปเนาะ คือเขาจะไล่เนาะ ก็คือจะเป็นเทียนนี้เนาะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวให้ข้ามออเดอร์ต่อไปเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งเนาะ เราจะมาเบิ่งออเดอร์ต่อไปก่อนเนาะทุกคนเนาะ สำหรับโดยปัจจัยในปัจจุบันเราสังเกตตลาดเนาะ ก็คืออันนี้จะเป็นฐานหนึ่งเนาะ อ่ะ บัดนี้เนาะ อันนี้เทียนนี้เขาจะบ่ไล่เนาะ เทียนแรกเริ่มนี่ก็คือออเดอร์รอผลตัวนี้เนาะ เขาจะสังเกตเนาะ อันนี้เอิ้นว่าจิตวิทยาของตลาดเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ ก็โอเค ยังบ่สู้เทียนขายเนาะ ก็คือนำ อ่า เขาจะไล่สี่เทียนเนาะ อ่ะ หก หกสิบเนาะ โอเคเนาะ ขายเนาะทุกคนเนาะ อ่า อันนี้จะเป็นบทเรียนที่มีอยู่ในคอร์สของ DKNamNo1 เนาะทุกคนเนาะ อ่า หกสิบเนาะ สำหรับโกลเนาะทุกคนเนาะ อ่ะเนาะ อันนี้เนาะ มันจะบ่สู้ของแฮงขายเนาะทุกคนเนาะ ถามว่าเป็นอย่างถึงบ่สู้แฮงขายเนาะ อันนี้ อันนี้คือออเดอร์รอผลเนาะ ปลายวิกนี่ กล้องบ่ค่อยโฟกัสเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ เนาะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็น อ่า จะไล่หนึ่งตัวนี้ สองตัวนี้ สามตัวนี้ สี่ตัวนี้เนาะ แม่นบ่ ถึงแม่นอยู่ว่าตัวนี้มันอาจจะขึ้นเนาะ เวลาที่มันขึ้นมาต่ำตัวนี้ปั๊บนี่นะเนาะ เนาะ แฮงขาย อย่าลืมว่าแฮงขายมันหลายอยู่แล้ว มันจะดันราคาลงเนาะ เพราะว่าเขามีการตั้งซื้ออยู่นี่เนาะ มีการดันราคาลงจากจุดจุดนี้เนาะ สังเกตเห็นบ่เนาะ จากจุดจุดนี้มีการดันราคาลงมาเนาะ อ่ะ จุดนี้ก็มีการดันราคา ดันราคา ดันราคา ดันราคาลงมาเนาะ แล้วมีการผลักดันราคาลงมาเนาะ ในแม่ถึงจุดเก่าเนาะ ทีนี้เรามาไล่ออเดอร์ต่อไปเนาะ อ่า เทียนนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ อ่า ก็คือสองเนาะ ยังบ่สู้แฮงขายอีกเนาะ เขาจะขายอีกเนาะ อ่ะ หกสิบคือกันเนาะ เขาจะขายอยู่หกสิบเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ เรามาเบิ่งกันเนาะว่า อ่ะ อัพเนาะ เรามาเบิ่งค่าของการขายหกสิบเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ทีนี้เนาะ ถามว่าเป็นอย่างถึงขายเนาะ สังเกตเนาะ อ่ะ แฮงซื้อเนาะ แฮงซื้อ อ่ะ หนึ่งตัวนี้เนาะ สอง สาม สี่เนาะแฮงแฮงซื้อมีแต่จังหวะเดียวนี่เนาะยังบ่สู้แฮงขายเทื่อเนาะทุกคนเนาะในเมื่อมันยังบ่สู้แฮงขายนะตัวนี้มันปราศจากบ่ได้อยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะในเมื่อมันบ่สู้แฮงขายตัวนี้เนาะเพราะอย่างเนาะทุกคนเอาลองปรับปรับใส่แม่นอยู่ตัวนี้นะซีขึ้นก็จริงเนาะแต่ว่าในในช่วงหลังๆนี่มันจะผลักดันลงมาคือเก่าเนาะเหตุให้ตลาดตัวนี้มีการดันขึ้นเนาะทุกคนเนาะ อันนี้นะอันนี้เป็นบทเรียนที่อยู่ในคอร์สของนำที่นำสอนเนาะอ่ามีอ่ามีคนที่ได้เรียนเนาะมีคนที่ได้เรียนเด้อเนี่ยอันนี้เอิ้นว่าหลักการของแท่งเทียนเนาะคือก่อนอื่นจะต้องเข้าใจว่าเทียนเต็มนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่าครึ่งลงมาปัจจุบันนี้ก็คืออ่าอันนี้อาจจะเป็นแห้งอ่าอันนี้เนาะอาจจะเหลือจักเปอร์เซ็นต์เนาะทุกคนก็ลองมาสมมติอันนี้คือเต็มเนาะหนึ่งอ่าสมมติหนึ่ง สองเนาะอันนี้ของบ่ไหลเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่เนาะปัจจุบันนี้แฮงซื้อจะหลายกว่าเนาะแสดงว่าออเดอร์นี้ยาบ่ยาเนาะมันจะผลักดันขึ้นไปแฮงซื้ออยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะมันจะผลักดันขึ้นไปแฮงซื้ออยู่แล้วเนาะอันนี้คือปัจจัยหลักๆเนาะถามมาเป็นอย่างถึงบ่ผลักดันขึ้นไปแฮงซื้อเนาะเพราะว่าอย่างเนาะเนาะสังเกตเนาะอ่าสังเกตเนาะคือแฮงซื้อเนาะยาบ่ยาเนี่ยเนาะสังเกตเนาะหนึ่ง สองอ่าตัวนี้เนาะตัวนี้บ่แท่งขายสองมีสองตัวนี้เนาะคือเขาบวกขากันเนาะอันนี้แฮงซื้อเนาะจะหลายกว่าเนาะคันเอามาบวกค่ากันเนาะแสดงว่ามันก็มีโอกาสที่จะให้เราปิดในกำลังของแฮงซื้อได้เนาะอันนี้คือสำหรับอ่าเป็นวิธีการเทรดหนึ่งเนาะหรือเป็นอีกเทคนิคเทรดหนึ่งสามารถใช้กับหลายๆกราฟเนาะเดี๋ยวอ่าเบิ่งว่าอ่า history เนาะปั๊บเนาะโอเคเนาะอันนี้ก็กำไรอยู่เจ็ดอ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่าตัวนี้เนาะใครที่สนใจเนาะตัวนี้มีปึ้มเนาะมีปึ้มแล้วมีบทเรียนคักแน่เนาะวินเนาะวินวินวินไปเลยเนาะแต่ว่าตัวนี้เราต้องศึกษาเนาะที่จริงมันมีอ่าบทเรียนเนาะในในเบื้องลึกกว่านี้เนาะทุกคนเนาะสังเกตเนาะสังเกตเนาะอ่ะสมมติปัจจุบันนี้เด้ออ่าสมมติเนาะปัจจุบันนี้เฮามาเบิ่งนี่เนาะเฮามาเบิ่งนี่อ่าซื้อเนาะอันนี้ซื้อสองบ่อ่าหนึ่ง สองเนาะอ่าสาม สี่เนาะอ่ะเฮาสังเกตเนาะมันก็อันนี้เนาะเพราะว่าอย่างเฮามาเบิ่งจังหวะของมันนี่เนาะทุกคนเนาะอ่ะเนาะอันนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้ว อี พี หนึ่งเนาะทุกคนเนาะแต่โดยรวมเนาะโดยรวมนี่ถ้าหากเฮาคัดเป็นแบบนี้ก็คือหนึ่งนี่สองนี่สาม สี่ก็โอเคเนาะก็ยังบ่สู้ขายเนาะออเดอร์นี้สามารถขายได้เนาะขายได้งามๆเลยเนาะทุกคนเนาะออเดอร์นี้เนาะขายได้เนาะนำตามตำราเลยเนาะโอเคเนาะจัดขายเลยโอ้บ่ทันเนาะบ่ทันเนาะไม่นี่มั่นใจอยู่ว่ามันแย่กับปิดขายนะทุกคนเนาะอ่ะเนาะมั่นใจอยู่เนาะเพราะว่าอย่างเนาะสังเกตเนาะเทียนนี้เป็นเทียนรอผลเนาะบ่ไหลเนาะหนึ่งนี่เนาะหนึ่งนี่ หนึ่งนี้สองนี่เนาะสามสี่เนาะสังเกตซื้อกับกับขายเนาะขายจะหลายกว่าซื้อเนาะเฮ็ดให้อ่าจังหวะตลาดมีการเทลงขายเป็นหลักอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะอันนี้เอิ้นว่าปัจจัยหรือว่าหลักการเนาะแต่ว่าออเดอร์นี้บ่ทันเข้าเนาะทุกคนเนาะคันเข้าก็วิดนะทุกคนเนาะอ่ะเนาะอันนี้สำหรับใครที่มักคลิปแบบนี้เนาะทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะให้แต่ละคนศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนเนาะสำหรับใครที่ว่าติดตามช่อง DKNamNo1 แล้วก็ก็ก็ขอบใจเนาะใครที่ยังบ่ทันติดตามอย่าลืมติดตามด้วยทุกคนเด้อแล้วพ้อกันใน อี พี ต่อไปเนาะ